เปิดตา ให้รับแสง แห่งพระธรรม ยิ่งมืดค่ำ ยิ่งเห็นชัด ถนัดถนี สมาธิมาก ยิ่งเห็นชัด ถนัดดี นี่วิธี เปิดตาใจ ใช้กันมา เปิดหู ให้ยินเสียง สำเนียงธรรม ทั้งเช้าค่ำ ดังก้องไป ในโลกหล้า ล้านล้านปี ฟังให้ชัด เต็มอัตรา คือเสียงแห่งสุญญตา ข้าสุดใจ เปิดปาก สนทนา พูดจาธรรม วันยังค่ำ อย่าพูด เรื่องเหลวไหล พูดแต่เรื่อง ดับทุกข์ได้ โดยสัจนัย ไม่เท่าไร เราทั้งโลก พ้นโศกแล ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย และ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชน ที่กำลังเปิดคลื่นเสียงรับฟังจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ซึ่งออกอากาศจากวัดลานแซะ ทุกๆเช้าวันเสาร์อาทิตย์ อาตมาภาพพระมหาอภิสิทธิ์ ฐิตวณโณ มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาตี 5:30 อาทิตย์นี้ตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 12 ลงท้ายด้วย 2 หมดเลยนะ <laughs> 222 วันนี้ก็ วัดลานแซะมีการทอดกฐินด้วยนะ ก็เท่าที่ฟังดู หลวงพ่อเจ้าอำเภอพระครูศาสนกิจจาธรนี่ท่านเตรียมงาน มากนะปีนี้ มากเป็นพิเศษ <laughs> เหตุที่ทราบนี่เพราะ2 วันก่อนได้เดินทางไปตรวจข้อสอบที่วัดนาทวี สงขลา วันนั้นก็เดินทาง ไปกับท่านอาจารย์พระครูศาสนกิจจาธร และก็พระณัฐศักดิ์ครุโก ผู้ช่วยเลขานุการเจ้าอำเภอ เดินทางไป แต่ว่างานนี้ไม่มาก เพราะว่าระดับนักธรรมชั้นตรี ปีนี้จำนวน พระที่สอบ ก็ ไม่มากเหมือนปีก่อนๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ งาน ตรวจข้อสอบนักธรรมสำเร็จลุล่วงไปได้ดีและรวดเร็วเพราะมี จำนวนพระภิกษุสงฆ์ ตำแหน่งต่างๆมา ทั้งภาค 18 จำนวนมาก และก็เจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนา ทั้ง 6 จังหวัดในภาค 18 ก็มาช่วยงาน สถานที่ก็ พร้อมดี วัดนาทวี เจ้าวาดนี้ท่าน เรียกว่าดูแล ให้การต้อนรับการบริการ สมบูรณ์พร้อมทุกอย่างเลย เต็มที่ ทราบว่า พื้นเพท่านนี้เป็นคนพัทลุงเหมือนกันนะ ท่านเจ้าวาดวัดนาทวี แล้วก็วัดมีความพร้อมในอาคารสถานที่ที่ทำงาน มีเครื่องปรับอากาศมีพัดลม สนใจพัดลมตัวหนึ่งนะพัดลมยักษ์ นี่ถ้าวันนี้ มีที่ วัดลานเซะในงานทอดกฐินก็น่าจะดีนะ สอบถามราคาไม่ทราบเท่าไหร่วันนั้นสนใจอยู่ <laughs> ถามว่าวัดไหนสนใจบ้างก็บอกว่าโอ้ ไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหนตัวใหญ่เกินว่างั้น ญาติโยมลองดูพัดลมยักษ์ <laughs> สิ่งหนึ่งที่ประทับใจในการไปทำงานครั้งนั้นก็คือเรื่องของการฉันข้าว <laughs> ที่บอกประทับใจไม่ใช่กับข้าวร้อยท่านผู้ฟัง แต่ว่า คือจำนวนพระเยอะแล้วก็ พระ วางภารกิจ เพราะว่าการตรวจข้อสอบบางโต๊ะก็ยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าพอถึงเวลาต้อง ฉันเพลก็วางไว้ก่อน ทีนี้ พอพระไปฉันข้าวพร้อมกัน ข้าวก็ดี กับข้าวก็ดี น้ำดื่ม ช้อนจานโต๊ะไม่พอ คำว่าไม่พอคือไม่ทันพร้อมทั้งหมด ทีนี้ หลายๆโต๊ะ ก็ มีความพร้อมที่จะฉันแต่ว่า บางโต๊ะ ก็ยังไม่พร้อม โต๊ะที่อาตมานั่งนี่ วันนั้นกับข้าวเพียงพอแต่ว่าข้าวไม่พอ พระณัฐศักดิ์นี่ท่านตักพระรูปอื่นท่านตักเรียบร้อย พระครูวิมลปริยัติการ หรือว่า ท่านอาจารย์มหาประสิทธิ์เจ้าวัดวัดทะเลน้อยท่านเดินมาทีหลัง แล้วข้าวมันก็เหลือ1จานพอดีในหม้อ อาตมาก็เลย นึกอยากเสียสละบอกว่าเอาอาจารย์ให้อาจารย์ตักฉันก่อนก็ได้ครับผมรอได้ <laughs> และความประทับใจมันเกิดตรงนี้ ท่านอาจารย์พระครูวิมลปริยัติการนี่ท่านก็ ยืนขึ้น แล้วก็ตักข้าวจากหม้อเนี่ยกวาดหม้อทั้งหม้อนะใส่จานตรงหน้าอาตมา <laughs> จากนั้นท่านก็เดินไปนู่นน่ะ ที่หม้อข้าวอยู่ แล้วก็ตักข้าวมาเอง ก็ เลยบอกท่านว่าโอ้ อาจารย์นี่ โอ้เสียสละจริงๆนะเดินไปตักข้าวเองเลยบอกอ๋อ ก็ ช่วยๆกันนะแล้วก็รู้จักแหล่งนั้นว่ากัน <laughs> รู้จักที่ ต่อมา หลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็มา เรียกว่ากำชับแล้วก็สั่งคนเข้ามาเพิ่ม หมายถึงคนที่มาช่วยงาน สั่งลูกศิษย์เข้ามาบริการเข้ามาถวายพระเพิ่มขึ้น ทีนี้ พระคุณเจ้าทุกๆรูป พระที่มาทำงานก็ได้ ฉันอาหารเรียกว่าอุดมสมบูรณ์เรียบร้อยดี นี่คือ ความประทับใจของการทำงานที่ผ่านมา ทีนี้สิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างระหว่างเดินทางทั้งขาไปขากลับ มีสายโทรศัพท์เข้าที่เจ้าคณะอำเภอเป็นระยะระยะ <laughs> ตั้งแต่ขามาแล้ว นะ แม่ชีนี่โทรมาก่อนแม่ชีนี่ลาสิกขาไปแล้วแต่ก็ยังเรียกชีอยู่ นะ ท่านก็โทรมา คุยเรื่องงาน อาตมาก็ พูด หยอกกับอาจารย์ว่าไอ้ไรบอกออกจากวัดตึงโทรแล้วเรา จ้าเพิ่งออกมาเดียว นี่แสดงว่า งานนี่ต้องการความเรียบร้อย และก็ต้องการความชัดเจน จึงมีการประสานงานกันอยู่ตลอดเวลา <laughs> แล้วคนโน้นคนนี้โทรมาทาง เจ้าภาพกฐินบ้าง ทาง บุคลากรของการไฟฟ้าบ้างเพราะทราบว่าปีนี้ กฐินของวัดลานแซะนี่ ที่เป็นงานใหญ่เพราะว่า ประธาน มาจากการไฟฟ้าใช่ไหม ไม่ทราบระดับไหนอะระดับภาคหรือระดับประเทศก็ไม่ทราบ เดี๋ยววันนี้ญาติโยมไปเลย <laughs> ว่าระดับไหนงานใหญ่ไหม หากพูดถึงเรื่องของไฟฟ้านี่ประเทศไทยเรามีไฟฟ้าใช้มานานเหมือนกันนะ ตั้งแต่นู่นในหลวงรัชกาลที่5ตอนนั้น จอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีหรือว่าเจิมแสงชูโต เป็นผู้ที่ ให้มี ดำเนินการให้มีกิจการการไฟฟ้าในประเทศไทยร่วมกับ บริษัทจากประเทศเดนมาร์ก ซึ่งเขามาขอสัมปทานผลิตกระแสไฟฟ้า ตั้งขึ้นที่วัดเลียบ ปัจจุบันก็คือการไฟฟ้านครหลวง แล้วก็มีการขยายออกไป เรียกว่า ปริมณฑล ในสมัยก่อนนี่เริ่มต้นจากจังหวัดนครปฐม แล้วก็ขยายไปเรื่อย ประชาชนก็ได้ ใช้ไฟฟ้าตั้งแต่นั้นมา ส่วนองค์การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2497 ขยายไปยังทุกจังหวัด นั่นคือ เรื่องของแสงที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิต ทำให้คนเรามีความสะดวก ในการพัฒนาประเทศ และก็ใช้ชีวิตได้สบายมากขึ้น นะ นั่น เรียกว่ามองด้วยตาเนื้อเห็นแสงสว่าง แต่ว่าแสงสว่างที่สำคัญคือแสงแห่งธรรมแสงทางใจ สว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรม อันนี้ยังเป็นความจริงแท้อยู่ทุกยุคทุกสมัย เพราะแสงสว่างนี่ทำให้เรามองเห็น หมายถึงสว่างในทางธรรมนะ ทำให้เรามองเห็นกิเลสก่อน ความโลภความโกรธความหลงในจิตของเรา เพราะ เมื่อไรก็ตามที่กิเลสมาครอบงำทำให้จิตของเราเศร้าหมองหรือเปรียบเสมือนความมืด มืดมนมัวหมองจิตใจ หรือเปรียบเสมือนฝุ่นละอองที่มาจับ มาเกาะ ทำให้จิตใจของเราไม่สะอาด ทีนี้เมื่อจิตมีความสว่างไสวด้วยแสงธรรม ก็จะทำให้เกิดความเบิกบานผ่องใส ในการทำกิจการงานหน้าที่ทุกอย่าง โลกจึงขาดแสงไม่ได้ โดยธรรมชาติก็มีแสงกลางวันและแสงกลางคืน กลางวันนี่สว่างด้วยแสงอาทิตย์ กลางคืน15ค่ำก็ สว่างด้วยแสงดวงจันทร์ นี่ค่ำคืนนี้ขึ้น12ค่ำ แต่ว่า เดี๋ยวพอ15ค่ำนี่ก็จะสว่าง วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงแต่ปีนี้คงไม่สนุกนะ <laughs> ขอไว้1ปี เพราะอย่างที่ ปวงชนชาวไทยทราบเป็นอันดี ว่าปีนี้ เป็นปีที่ ประเทศไทย มีความ สูญเสียบุคคลสำคัญของชาติของประเทศ ก็คือแม่แห่งแผ่นดิน แต่ <coughs> อย่างไรก็ตาม งานประเพณีหรือกิจกรรมบางอย่าง ก็ ยังทำได้เพียงแต่ให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสม ซึ่งเชื่อว่า ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่น ทั่วทั้งประเทศก็คงจะเข้าใจดี นะไม่มีปัญหาให้เกิดความ ขุ่นข้องหมองใจแต่ประการใด อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆที่มีความคิดต่างแต่ก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ <laughs> โลกธรรมแปด มีลาภมียศเสื่อมลาภเสื่อมยศสรรเสริญนินทาเป็นกฎธรรมดา นะ เราจึง ควร <coughs> ตั้งใจในการทำความดีต่อไปไม่ท้อแท้ท้อถอย เอาชนะจิตของตนดีกว่าชนะผู้อื่นนี่ทางธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตรัสเอาไว้เช่นนั้น อดีตล่วงไปแล้วกลับไปแก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง จึงควร ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแต่ว่าอดีตที่ผิดพลาดก็เป็นครูเหมือนกัน ทำให้เราได้คิดได้แก้ไข ในสิ่งที่เคยบกพร่องที่ผ่านมา แล้วจะทำให้ปัจจุบันดียิ่งขึ้นไป สำคัญชีวิตของเราจะมีคุณค่าก็ต้องเป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนนี่ก็คือประโยชน์ในทางธรรม ประโยชน์ต่อผู้อื่นก็คือการ ทำให้เขาได้รับประโยชน์โดยเฉพาะการที่ไม่เบียดเบียนเขา ทั้งทางกายและทางจิต อยู่เย็นเป็นสุขได้ทุกคนเพราะใช้ธรรมะ ในการแก้ปัญหา ปัญหาในโลกนี้มีสองอย่างคือปัญหาที่แก้ไขได้ กับปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ ปัญหาที่แก้ไขได้เราก็ทำไปตามกำลังให้เต็มกำลัง ส่วนปัญหาที่แก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยวาง แต่ว่าการปล่อยวางนั้นไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ทำให้เต็มที่ที่สุดก่อน ถ้าทำวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ เหมือนท่านอาจารย์พุทธทาสได้กล่าวเอาไว้ นะ นี่พูดถึงความถูกต้องนี่ ย้อนกลับไปถึงการจัดงานกฐินของวัดลานแซะอีกสักนิดหนึ่ง ที่บอกว่าวันนั้นคุยกันระหว่างทาง จริงๆไม่ใช่จะมาคุยนะหมายถึงว่าฟัง เจ้าอาวาสท่านคุยกับ บุคลากรของวัดและก็ทางคณะเจ้าภาพ มีอยู่ตอนหนึ่งที่เจ้าภาพเขาบอกว่า ขอ ยก เก็บภาพ ของ สมเด็จพระพันปีหลวงก่อนได้ไหม หมายถึงว่าเก็บในที่เหมาะสมก่อน ท่านอาจารย์ก็บอกจริงๆวัด ก็ลงทุนผ้าขาวดำมาแล้วนะซื้อมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่เป็นไรยังมีโอกาสได้ใช้อีกหลายวัน นะ เหตุที่ทางคณะเจ้าภาพเขาต้องการให้เก็บเพราะว่า งาน ไว้อาลัยงานขาวดำ ยิ่งเกี่ยวข้องกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินด้วยแล้ว หากมีภาพปรากฏร่วมอยู่กับงาน บันเทิงรื่นเริงกฐินดูจะไม่เหมาะไม่ควร อาจจะมีผู้รู้ติเตียนเอาได้ ก็นับว่าเป็นความคิดที่รอบคอบดีมาก ในการจัดเตรียมงาน ก็เลยเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสมก่อนนะ แม้แต่ ญาติโยมทั้งหลาย เวลาที่ท่านไป แสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระพันปีหลวงอย่างสถานที่ต่างๆที่เขาจัด เราก็ต้อง เรียนรู้ศึกษาความเหมาะสมในการแสดงความอาลัยด้วย นะ เหมือนการใช้พระนามนี่ก็ต้องใช้พระนามเต็ม เช่นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เวลา แสดง คำอะไรลงท้ายก็ลงท้ายด้วยว่าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม จากนั้นก็ตามด้วยชื่อนามสกุล หรือบาง ครั้งเราก็ไปเป็นคณะเป็นองค์กร ก็จะลงท้ายด้วยว่าข้าพระพุทธเจ้า อย่างเช่นสมมุติ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและคณะ หรือว่าผู้ดำเนินรายการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุงวัดลานแซะ อย่างเนี้ยลงท้าย เป็นกลุ่มเป็นคณะก็ได้ แล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังบางทีเรา อาจจะเจตนาดี แต่ คำไม่เหมาะสมก็มี เช่นเราจะไม่เขียนไม่โพสต์คำว่าตาย <laughs> คำว่าสิ้นใจคำว่า เสียชีวิต ไม่ได้ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนี่ก็จะมีคำย่ออยู่ถ้าเราเห็นในโลกโซเชียล เช่นตัว R ตัว I ตัว P อันนั้นก็ไม่ควรใช้ Rest in peace ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าขอให้ไปสบาย <laughs> ก็ไม่ได้เหมือนกัน จึงควรหลีกเลี่ยงคำที่ใช้กับคนทั่วไป เพื่อแสดงความเคารพอย่างสูงสุด หลีกเลี่ยงการใช้สัญลักษณ์ เดี๋ยวนี้ใน โซเชียลใน LINE ใน TikTok มันจะมีสัญลักษณ์ ให้เราเลือกใช้แต่บางทีก็ควรจะเลี่ยง เช่นรูปอีโมจิรูป ร้องไห้รูป หัวใจแตกสลายหรือรูปการ์ตูนที่ไม่เหมาะสมก็ควรหลีกเลี่ยง บางครั้งก็มี <coughs> รูปโฆษณาสินค้าต่างๆก็ไม่เหมาะสมเหมือนกัน เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง คำว่า สวรรคต จะไม่ใช้คำว่าเสด็จสวรรคต ไม่ต้องเสด็จแล้ว ใช้คำว่าสวรรคตคำเดียว นะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ศึกษาก็ไม่ได้ยากเกินความ เข้าใจ นะ <coughs> ทีนี้ ถ้าอยากได้บุญ บางคนก็ ไม่มีโอกาส ได้ไปถวายความอาลัยหรือว่าแสดง การ จงรักภักดี เราก็ทำตนให้ มีคุณค่าและส่งบุญกุศลนี้ให้พระองค์ท่านก็ได้ เริ่มต้นจากการรักษาศีลตั้งแต่ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 หรือว่า มีหรือเปล่า ยุคนี้ที่มีการบวช อุทิศถวาย แต่ถ้าในยุคสมัยของในหลวงรัชกาลที่9นั้นมีอยู่การบวชพระ แต่ว่า ขณะนี้ยังไม่ทราบข่าวนะว่ามีการบวช ถวายพระองค์ท่านตอนไหน ทีนี้ถ้าเรารักษาศีลดีนี่ศีลก็จะทำให้จิตของเรา บริสุทธิ์และก็สูง หรือการให้อภัยทานก็ได้ คนที่มาเบียดเบียนกระทบกระทั่งเรานี่ มีอยู่ตลอดทุกยุคทุกสมัย การให้อภัย ก็ได้บุญเหมือนกันแต่จริงๆการให้อภัยเนี่ย แม้จะให้อภัยมากถึง100 ครั้งก็ยังได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีลห้าเพียงครั้งเดียว การรักษาศีลห้า แม้จะมากถึง100 ครั้งรักษาดี100 วัน 3 เดือนกว่า ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการรักษาศีล8เพียงครั้งเดียวหรือวันเดียว การถือศีล8แม้จะถือศีล8ทั้งไตรมาส3 เดือน ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการถือศีล10หรือบวชเป็นสามเณร นี่ญาติโยม ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ บวชเณรไม่ได้ถ้ามีลูกชายก็ให้บวชเณรก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้น่าจะไม่ทันแล้วเพราะ โรงเรียนบางโรงนี่เปิดเทอมแล้ว <laughs> ค่อยบวชตอนปิดเทอมใหญ่ก็ได้ ปิดภาคเรียนใหญ่ คนไทยเรามักจะบวชกันในช่วง เดือน เมษาบวชลูกบวชหลานบวชเณร นี่ ทีนี้ต่อให้บวชเป็นสามเณรอยู่ หลายปี นานเป็นร้อยปี ก็ยังได้บุญน้อยกว่าการบวชเป็นพระภิกษุ นั่น ทีนี้ถ้าเกิดว่ารักษา ศีลดีแล้ว ถ้าให้บุญเพิ่มขึ้นไปอีกก็ต้องเจริญภาวนาด้วย เพื่อมรรคผลนิพพาน และจะส่งผล ให้เราเจริญก้าวหน้าในทางจิต ได้เร็วขึ้น เมื่อละอัตภาพจากโลกนี้ไปก็ย่อมบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ในเทวโลกทั้ง6ชั้น นี่เพราะ บำเพ็ญบุญบารมีศีลมาดีหากกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีอายุยืนยาว ศัตรูหมู่มารไม่เบียดเบียน เนี่ย <coughs> ทีนี้ช่วงนี้ ที่บอกว่าเป็นเทศกาลงานกฐินนี่หากว่าท่านมีเงิน ท่านทำบุญทอดกฐินมีคนเปรียบเทียบไปดีนะ มันอาจจะดู เป็นการเปรียบเทียบตลกตลกขำๆแต่ว่ามันก็เป็นความจริงที่เขาบอกว่า ท่านมีเงิน20 บาทว่างั้น ท่านไปซื้อขนมจีนกินได้1ชาม หรือไปซื้อ น้ำดื่มได้2แก้ว3แก้วก็หมดแล้ว แต่ถ้าท่านนำเงินนั้นไปติด พุ่มกฐิน วัดใดวัดหนึ่ง ท่านก็สามารถ เดินทานอาหารตามโรงทานต่างๆหรือตามซุ้มอาหารที่ทางวัดเขาจัดเอาไว้ อันนี้ก็เป็นความจริงเหมือนกัน แต่ว่าที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าให้เราเป็นคน ทำบุญหวังผล ลงทุน20 บาทแล้วจะกินสัก 300-400 500ให้คุ้มไม่รุดไปนั้นไม่ใช่ <laughs> แต่ว่าบุญมันมีจริง คือยิ่งให้ยิ่งได้อย่างที่บอกแล้ว เหมือนที่ยกตัวอย่างตอนแรก อาตมายอมสละข้าว1 จาน ให้กับท่านอาจารย์พระครู วิมลปริยัติการ ทีนี้ท่านก็เสียสละ ต่ออีกแล้วท่านก็เดินไปตักข้าวอีก1 หม้อเห็นไหม <laughs> บุญตันทาเอ็นเพื่อแผ่ผู้อื่นด้วย นี่ก็เหมือนกัน อ๋ออีกเรื่องหนึ่งวันนั้นที่คุยกันตอนนั่งรถนี่ ปีนี้ ทางวัดลานแซกก็บอกว่าเปลี่ยนย้ายที่ต้อนรับพระสงฆ์ อาตมาก็ถามว่าเอ๊ะเจ้าว่าปีเลี้ยว ตั้งที่ข้างโปตันจุนเนี่ยจัน โตตรงนั้น มีการตอดด้มกลวยตอดมั่งตอด เหนียวไก่ตอดมั่ง กลวยเตียวมั่ง บอกว่าอ๋อไม่ท่านอาจารย์ว่าปีนี้เลือนไปยบ <laughs> อาจารย์ก็หัวเราะ อาตมาถามว่าไปยบที่ไหน ท่านบอกว่าไปไว้ข้างสถานีเลย อยู่ข้างโรงครัวเลย พระคุณเจ้า พระสงฆ์ที่มาท่านก็มานั่งที่เต็นท์ตรงนั้นทำบุญ เพราะบางรูปก็ ไม่ได้อยู่ฉันเพลแต่รูปไหนที่นั่งอยู่ฉันเพล ก็อยู่ใกล้ที่ต้อนรับพระสงฆ์เสร็จแล้วก็เข้าโรงครัวฉันเพลได้เลย แล้วที่พิเศษก็มาปีนี้ ท่าน บอกไว้แล้วแลกมาระหว่างยัดไว้แล้ว ยัดล่วงหนาดไว้แล้ว ว่าตรงไหนมี ซุ้มอาหารดีๆ นะให้หลวงนาถไปเดินไปเอามา <laughs> แล้วก็มาถวายพระที่ซุ้มตรงนั้น พระท่านก็ฉัน ได้ สะดวกสบายเพราะว่าไม่ต้องเกรงใจหรือว่าไม่ต้อง เร่งมันเราไม่คิดกับโยมที่ก็เดินไปเดินมา เป็นที่สัปปายะสำหรับพระภิกษุ ปีนี้ก็ดีเหมือนกัน เนี่ย เรียกว่าเตรียมการเตรียมพร้อม นะ ทุกๆอย่างถ้ามีการเตรียมพร้อมนี่ก็จะดี แต่พร้อมภายนอกนี่ดีส่วนหนึ่งถ้าดีสุดคือพร้อมภายใน ภายในเราสามารถเตรียมได้ตลอดเวลาท่านก่อน การ ภาวนาจิตการบริกรรมให้จิตของเรานั้น บริสุทธิ์อยู่กับบุญกับกุศล อยู่กับศีลสมาธิปัญญาชำระกิเลสในทางจิต แล้วบุญก็จะเกิด ทุกเวลานาที บุญในทางโลกบุญทางวัตถุนี่ อาจจะเกิดได้เฉพาะเทศกาลงานต่างๆมีเวลาเป็นกาลทาน แต่บุญในทางจิตนั้น ท่านสามารถทำได้ทุกวันทุกเวลา ถ้าทำได้ก็จะดี หรือ การรู้จักเลือกทำบุญ เช่นทำบุญกับพระภิกษุ ถวายบิณฑบาตนี่ก็ได้บุญชั้นหนึ่ง ทีนี้ถวายกับพระภิกษุ ที่ท่าน มีจิตบริสุทธิ์ทรงศีลทรงธรรมก็ได้บุญสูงขึ้นมาอีก ทำบุญกับพระภิกษุท่านเจริญสมาธิภาวนา ก็ได้บุญสูงขึ้นมาอีก นะ ทีนี้ ข้าวปลาอาหารสิ่งของต่างๆที่เรานำถวายนั้น ก็จะเกิดประโยชน์เกิดผลบุญกุศลกับตัวท่านเอง และก็กับศาสนาด้วย เพราะว่า พระภิกษุในศาสนานั้น มีอยู่ ที่แบ่งเป็นสองประเภทคือสมมุติสงฆ์กับอริยสงฆ์ แม้แต่พระอรหันต์เองก็มีประเภทต่างๆเช่นสุขวิปัสสโก เทวิชโชชละพิญโย จตุปฏิสัมพิทัปปัตโต นี่เห็นไหม บุญต่างๆแม้ว่าวันนี้ <coughs> เราไม่สามารถ ทำบุญได้ทุกวัดทั่วประเทศ แต่ว่าท่านมีโอกาสทำบุญ ที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา ก็ชื่อว่า ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนาเพราะ บุญการงานกฐิน1 ปีมีเพียงครั้งเดียว ถ้ามีโอกาสทำก็ทำ เราเกิดทันในยุค คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญมากแล้ว เอาละวันนี้ เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้วต้องขออนุโมทนากับการติดตามรับฟัง ในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ พลวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน คิดดีพูดดีทำดีคบคนดี ไปมาสู่สถานที่ดี มีความสุขความเจริญทุกทิพาราตรีกาล พบกันใหม่อีกครั้งวันเสาร์หน้าเจริญพร เปิดตา ให้รับแสง แห่งพระธรรม ยิ่งมืดค่ำ ยิ่งเห็นชัด ถนัดถนี สมาธิมาก ยิ่งเห็นชัด ถนัดดี นี่วิธี เปิดตาใจ ใช้กันมา เปิดเปิดหู ให้ยินเสียง สำเนียงธรรม ทั้งเช้าค่ำ ดังก้องไป ในโลกหล้า ล้านล้านปี ฟังให้ชัด เต็มอัตรา คือเสียงแห่งสุญญตา ข้าสุดใจ เปิดเปิดปาก สนทนา พูดจาธรรม